บิดตัวบิดขาหมดใช่ป่ะแล้วตัวเนี้ย ค่อยๆบิดไป คราวนี้เป็นหมัดตรงนะ หมัดตรงคือหมัดหมัดหลังหมัดข้างที่ถนัดจะเป็นหมัดที่แบบว่า หลักๆเวลาเราถนัดขาข้างไหนเรายืนขาข้างนั้นไว้ข้างหลัง หลังลองไปดูคลิปกูบ้างดิ ขานี้ชี้ตรงไปใช่ไหมเออนี้เฉียงออกไปอ่ะขวากว้างมาอีก ตั้งการ์ดใช่ป่ะ มือจะกำก็ได้ไม่กำก็ได้แต่ถ้าส่วนตัวกูกูจะไม่กำ หมัดแรกคือเป็นหมัดแยบใช่ไหมปุ้งอย่างนี้ใช่ป่ะ ปุ้งอย่างนี้ใช่ป่ะหมัดแยบหมัดหลังเนี่ยคือหมัด Cross หรือว่าขวาตรงใช่ป่ะอันนี้จะเป็นหมัดที่หนักเดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงก็คือตอนแรกอันนี้มุมด้านข้างก่อนใช่ไหมเราก็ต่อยเรา ออกหมัดอะ ห้ามง้างนะ ให้ออกไปตรงๆอย่างนี้เลยอะอย่างนี้เลยแต่ว่าเราต้องบิดบิดตัวด้วยนะสำคัญ เงี้ยแล้วเท้าเนี่ย บิดด้วย เออ ออกไปตรงๆอย่างเงี้ย เงี้ยคล้ายๆเหมือนกับว่าเรามีถือลูกบอลใช่ป่ะเราแบบทุ่มบอลเงี้ยเหมือนแบบ โยนลูกบอลไปไกลๆแบบว่าพุ่งไปอ่ะใจเย็นใจเย็นเอาดีๆอย่าเอามวยวัดอย่างเงี้ยอย่างนี้ใช่ป่ะแต่ว่าตัวบิด บิดเยอะๆสำคัญมากนะ คือมันจะมันจะไม่ใช่เป็นแรงแค่ไหล่ และแขนนะมันจะมีแรงของแกนกลางลำตัวสะโพกขา ทั้งหมดเลยอ่ะ เออ บิด ลองฝึกแบบว่าบิดตัวดูก่อนก็ได้ อ่า บิดตัว อ่าแล้วคราวนี้เดี๋ยวลองลองลองต่อยดู มันแปลกๆเพราะว่าตัวตัวไม่ต้องไม่ต้องยื่นไปอย่างนี้นะ แต่แป๊บนึงสมมติอันนี้มึงต่อยมึงต่อยแบบเนี้ย เนี่ย คือตัวมันมันมันยื่นได้นะแต่ว่าแบบถ้าเบสิกอะเอามันไม่ต้องยื่นคือตอนนี้ตัวมึงแบบเป็นอย่างเงี้ยแบบว่ามันแบบ แปลกๆใช่ป่ะ ตรงๆก่อนแล้วก็ บิดเงี้ย เออ แล้วตรงเนี้ยให้ตัวที่เข้าเป้าคือสันหมัดนิ้วกลางกับนิ้วชี้ เล็งไปที่ปลายคางถ้าเป็นไปได้ บิดแล้วก็ตรงเนี้ย ยกนิดนึง เออแล้วแต่คนนะเนี่ยถ้าเป็นนักมวยไทยบางทีก็ยกเยอะ แล้วตรงเนี้ยให้แบบให้ให้ตรงเนี้ยปิดตรงบริเวณนี้เลย ก้มหัวนิดนึงอ่ะเดี๋ยวจัดฟอร์มก่อนอ่า บิดตัวไม่ไม่ไม่มากพอป่ะต่อยดิ ต่อยให้มันตรงๆหน่อยดิว่าคู่ต่อสู้อ่าดูดีขึ้นมาเลยนะ อ่า อืม อันนี้ต้องก้มก้มหัวนิดนึงด้วยเพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าเราเงยๆใช่ป่ะบางทีแบบเราสู้ต่อยไปปุ้งโดนน็อกได้ง่ายเนี้ยมันก็ถ้าก้มไปมันก็ปกปิดบริเวณกรามอยู่ด้วยอะไรเงี้ยต่อยไปให้ตรงเนี้ยมันมันชนกับตรงกรามไปเลย เราก็มองคู่ต่อสู้ตลอดช้าๆก่อน อ่า ลองแบบธรรมชาติไปก่อน แล้วบิดขาด้วยอ่าดีมากบิดสะโพกบิดตัว ใช่ ดีขึ้นดีขึ้นแต่ว่าตั้งการ์ดยังแปลกๆอยู่หน่อยนึงตรงขาเออ ออกแคบๆคือตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องกางเยอะนะถ้ากางเยอะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะเวลาต่อยแบบคู่ต่อสู้จะมองเห็นว่าถ้าเรากางเยอะ เงี้ยคือเราแบบว่าให้มันแบบแนวตรงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้อะไรเงี้ย บิดหมัดด้วยบิดบิดตรงสันหมัดด้วยให้สันหมัด คือคือเวลาต่อยอ่ะอันนี้รายละเอียดเยอะใช่ปะถ้าไม่ได้ต่อยไปอย่างนี้เลยนะไม่ไม่ใช่อย่างนี้นะ บิดตัวบิดขาหมดใช่ปะแล้วตัวเนี้ย ค่อยๆบิดไป สุดท้ายมันจะเข้าที่อย่างเงี้ย เงี้ย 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 อ่า อ่าลองดูตัวตัวไม่ต้องยืดแต่บิดตัว คือในส่วนของการบิดตัวจะเสริมแบบ แรง ไปได้มากเลยแล้วก็ระยะเพิ่มด้วยสมมุตินะถ้าไม่บิดตัวใช่ปะ ต่อยแม่งแค่เนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าบิดตัวดูดิ จากตรงนี้ใช่ปะไม่ถึงถ้าบิดก็โดน เออแล้วมันก็จะแบบมีแรง แกนกลางลำตัวไปด้วย พวกที่ต่อยหนักๆอะแบบว่าหมัดน็อกๆอะอย่างสมมติแม็กเกเกอร์อย่างเงี้ยรู้จักใช่ปะแม่งต่อยแม่งบิดตัวแบบ บิดแบบชิบหายนักบอล <laughs> เอ็ม เอ็ม เอ ดิบิดแบบ สุดๆอะ เออหมัดน็อกของมันลองทำดูหน่อย ต่อยเสร็จแล้วก็ ไม่ใช่ต่อยเสร็จแล้วไม่ได้อย่างงี้นะมึงมึงต่อยเสร็จแล้วมึงอย่างเงี้ย มันกามันลนไงถ้าสมมติเขาต่อยสวนมามันก็ไม่ดีใช่ก็ก็กลับมาตำแหน่งเดิมปึ้ง กลับมาตำแหน่งการเหมือนเดิม ปึ้ง ใช่ปึ้ง ปึ้ง อ่า เหมือนตัวจะยืดยืดนิดนึง อ่าเนี่ยไปลองฝึกดู กลับมาอากาศนะ ต่อยไปแล้วกลับมากาศปึ้ง ปึ้ง <laughs> นั่นแหละ ปึ้ง <laughs> ลองดูลองดู